โอมสละอะสละอาสละแอสละแอสละอูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงหลุลงลูลงหลุลงลูลงหลุลงลูโอมปลาป้องปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนบางไอเบดาเธอละเขาโอ
เนี่ยนะมันจะมันเนี่ย
มมีสองเรานั้นรักกัน โอ
ไส้เดือนนี่เขาบอกเลยว่าเขา
มมีเธอรักฉันคนเดียวโอ
ถ้าถ้า bedding เราดีถ้า bedding เราจืด bedding
ม เพียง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 ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องคาถา
เรา แล้ว bedding ด้วย คือเป็นเศษอาหาร ลง
จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เธอมา
แล้วก็กลบ
เป็นของฉัน โอมสละอะสละอาสละแอสละแอสละอูสละอูโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูโอมลงหลุลงลูลงหลุลงลูลงหลุลงลูโอมปลาป้องปลาทูยำปลาดุกฟูยำปูทะเลโอมสละนังสละเนบางไอเบดาเธอละเขา
ถ้าถ้า bedding จืดนี่นี่ขี้แพะนะฮะเนี่ย ก็ขี้งัวไม่ผ่านแล้วนั่นสิบกะละมังต้องไปเทออกหมดเลย
บ้านเราเยอะที่ที่
อืมเนี่ย
ค่ะขี้แพะบดสัก
ทีนี้
ต่างจังหวัดเยอะ
นิดนะคะ ค่ะ
ที่บอกว่ากำหนด